ลังและโตวงซิลิฟูค่ะเรียกได้ว่าเคยเป็นวงร็อกระดับตำนานเบอร์ตน้ตนๆของเมืองไทยแต่แล้วซิลิฟูเองเนี่ยทำเอาแฟนๆช็อกโลกค่ะเมื่อทางด้านของวีรชนศรธายิ่งนักร้องนำประกาศแยกทางกับปง ซึ่งกำลังลุ้งเลยจนกลายเป็นดรามา่าใหญ่โตว่าเกิดอะไรขึ้นตอบโต้กันอย่างดุเดือดค่ะสมาชิกที่เหลือของวงซีฟูเองเนี่ยก็พยายามหาอย่างหนักในการที่จะหานักร้องคนใหม่มาถ่ายทอดเนื้อหาแทนโตและยังคงโลดแล่นอยู่วงการเพลงส่วนโตเองเนี่ยหันไปทำธุรกิจขายเนื้อและขายอาหารกับครอบครัวล่าสุดป้นมบานมองที่ถูกคลี่คลายแล้วล่ะค่ะเมื่อหลังซีฟูเองหรือว่าหลังเทวฤทธิ์สีสุขมือเบสของวงได้ออกมาไลา์ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวซึ่งก็มีตอนหนึ่งเปิดใจถึงโตว,ว่าตั้งแต่ที่ไม่มีโตเนี่ยตนก็เหมือนหมาที่ตัดหัวเดินกุกกัก,ก,ก,กมีล้มบ้างมีลุกบ้างแต่วันนี้ตนขอเป็นอิสระขอไม่จองเวียรกับโตตนจะขอเลือกทางเดินใหม่ทั้งหมดไม่จองเวนกันสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างทําต่อการขอ,อโหสิกรรมเลิกแล้วต่อกัน ตนเคยบอกว่าจะขอจองร้านจองผานโตทุกชาติแต่วันนี้ขอถอนคำพูดที่ทางวงซิลิฟูเองถือที่ว่าเป็นตำนานล็อกของไทยจากแต่ก่อนที่สมาชิกรวมตัวกันและออกอัลบ,บั้มเล็กๆแต่เป็นเพลงที่รู้จักกันในแวดวงอินดี้ของไทยมีเพลงดังอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงเมื่อรักฉันเกิดจากนั้นทางวงเองก็แยกออกไปอยู่กับค่ายแกมมี่ออกอัลบ,บั้มมาแต่ละครั้งเองมีเพลงที่ติดหูกันอย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงจิ๊ดจะ๊ะไหนว่าจะไม่หลอกกันเพลงนี้เกี่ยวกับความรักความคิดถือ ฟังดูง่ายๆเป็นการพูดถึงความคี้หึงค่ะต่อมาหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นํามาฝากกันนั่นเองค่ะครางนี้นจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครป์เป็นกําลังใจให้ด้วยค่ะ